มาถึงแล้วค่ะ ที่ไหนนะ
สบายดี
ที่ไหนนะ ที่นี่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตาดเยือง
ตาด
คือก็คือกินคนจับควายมาเต็ม
กูมักการละครแต่ละคน
ไปค่ะ เราจะไปดูตาดเยือง ใช่ไหมตาดเยืองใช่ไหม
บอกเลยค่ะมันเหนื่อยเลยค่ะ
นะ ก็ต้องลองดูอุ้ยเดี๋ยวแวะชมข้างทาง อ่า มีความครีเอทีฟอ่า เนาะบนรับประทานอาหารสวย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะ
แม่นแล้วเนาะ ภาพบรรยากาศทุกอย่าง วิวดีแฮง เสียงน้ำตก เสียงแบบลม เป็นอีหยังที่ refresh สุดๆเลยเนาะ อยากให้ทุกคนมาลองเด้อ ผู้ใดที่มาเที่ยวลาวใต้เนาะ ก็แวะมาชมตาดเยือง อันนี้คือบรรยากาศ มีนานี่แบบถ่ายรูปแบบจุใจแฮง เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง แต่ขอบอกเด้อว่าทางลงชันแล้วก็เมื่อย <laughs> ขึ้นแบบก็เมื่อยแล้วลงก็เมื่อยแล้วคือขึ้นน่ะเมื่อยกว่าเนาะ เออหมู่มีนาก็เลยบ่ได้ลงนำ ก็เลยเปลี่ยนกันถ่ายรูปให้กัน วิวดีธรรมชาติสดชื่นละอองน้ำคือแบบขึ้นมาคือหัวเปียก <laughs> ขึ้นมาคือหัวเปียกเนาะ วิวดีสุดๆเลย
วีไม่ไหวแล้วสลิดเอออาสิกล้องมาทางไหนกล้องกล้องเอิกอาเอิกอาสลิดเอิกอาอันนี้คุยกับแม่ซื้อมันก็เราก็ซิละซิละหนึ่ง
หลังจากที่หัวเปียกขึ้นมาเนาะก็ย่างแวะไปเบิ่งทางชั้นเทิงของน้ำตกเนาะ อันนี้เป็นวิวที่เป็นลำธาร ย่างเข้าไปทางในพุ่นก็สิมีโซนให้แบบนั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะ น้ำธารตัวนี้ก็สิตกไปเป็นน้ำตกตัวอยู่ลุ่มหั้นเนาะ ก็ลองมายามเด้อลาวใต้ตาดเยือง